สวัสดีชาว Socialcam ทุกๆคนนะคะ วันนี้มะเดี่ยวเองก็จะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ พบกันรอบที่2แล้ว วันนี้เราจะมาสอนภาษาอังกฤษในเรื่อง เครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ ก็เรารู้กันอยู่ก็จะมีแป้งโคโลนคลิปแก๊ปอะไรครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกัน ตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟังก็จะมีประโยชน์ ถ้าไม่ตั้งใจก็จะไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะปกติมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ ยิ่งฟังไปยิ่งไร้สาระค่ะ <laughs> งั้นลองไปฟังเลยดีกว่าภาษาอังกฤษนะคะ คำแรกค่ะ แป้ง แป้งกระป๋องเล็กนะคะ แป้งกระป๋องเล็กค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ แป้งกระป๋องเล็ก แป้ง กระป๋องเล็ก ออกเสียงพร้อมกันค่ะ 1 2 3 แป้งกระป๋องเล็ก โอเคค่ะ ต่อมานะคะ แป้งกระป๋องใหญ่ค่ะ แป้งกระป๋องใหญ่ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า แป้งกระป๋องใหญ่ แป้งกระป๋องใหญ่ โอเคนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน 1 2 3 แป้งกระป๋องใหญ่ แป้งกระป๋องใหญ่ โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น น้ำหอมค่ะ บางคนก็ใช้ บางคนก็ไม่ใช้นะคะ น้ำหอม หอมภาษาอังกฤษนะคะ น้ำหอม น้ำหอม ออกเสียง S นะคะ S กับตัว T ค่ะ น้ำหอม น้ำหอม อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ roll on ค่ะ ลูกกิ้งนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ roll on roll on roll on นะคะ ลองฝึกพูดนะคะ 1 2 3 roll on โอเคค่ะ ต่อมานะคะ หวีค่ะ week week ออกเสียงพร้อมกัน 1 2 3 week week โอเคค่ะ ต่อไป ครีมทาผิวนะคะ ครีมทาผิว ออกเสียงพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ครีมทาผิว ครีมทาผิว ครีมทาผิวนะคะ ต่อมานะคะ ครีมทาหน้านะคะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ครีมทาหน้า ครีมทาหน้านะคะ ต่อมาค่ะ ที่เขียนคิ้วค่ะ ที่เขียนคิ้ว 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 โอเคค่ะ ต่อมานะคะ แหนบค่ะ ภาษาไทยแหนบนะคะ ภาษาอังกฤษ napkin napkin โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้ประโยชน์มากมายนะคะ จากรายการมะเดี่ยวโชว์นะคะ เอาไปฝึกพูดฝึกคุยกับภาษาอังกฤษนะคะ คุยไปก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีค่ะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บ